การยูวิ่งเร็วนะ ขนาดพี่วิ่งเกือบทุกวันเลยนะเนี่ย พี่ยังรู้สึกว่ายูวิ่งเร็วเลย
อย่างที่แอดบอกไปในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้นะครับว่าสัปดาห์นี้น้องกันธนวัฒน์นะฮะจะกลับมาฝึกซ้อมบนพื้นสนามหญ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้อัปเดตในเรื่องของการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของน้องกันนะฮะที่เจ็ตฟิตเนสไปแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีการบาดเจ็บเพิ่มนะฮะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้น้องกันไม่สบายใจในเรื่องซีสที่เกิดขึ้นบริเวณหัวเข่าก็ไปผ่าซีสกับโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็พักรักษาอาการบาดเจ็บประมาณสัก 14-17 วันเท่านั้นเองนะฮะวันนี้ก็กลับมาฝึกซ้อม บนสนามหญ้าได้อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับและที่สำคัญก็วิ่งปลอซะด้วยล่ะครับคุณผู้ชม แอดก็เลยจะขอพาคุณผู้ชมมาอัปเดตการ training การฝึกซ้อมบางส่วนของน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะฮะซึ่งแฟนคลับหลายต่อหลายคนคิดถึงแล้วก็รอการกลับมาลงสนามของเจ้าตัวกันนะครับตามแอดมาชมกันเลยดีกว่าครับ
การอยู่วิ่งเร็วนะ ขนาดพี่วิ่งเกือบทุกวันเลยนะเนี่ย พี่ยังรู้สึกว่าอยู่วิ่งเร็วนะ ดีครับป้า ไม่ทัน ที่ซ้อมวิ่งทุกวันไม่มีประโยชน์
จ้ะ ทีมยังวิ่ง3
อ๋อ
2 3 because they do more space.
My speed เท่าไหร่
Your max speed I gonna check, but this you know have max speed because normally
ไม่มี
if you have speed you have this zone 2 and zone 3 gonna be up.
เหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยนะขนาดพี่วิ่งทุกวันนะ การพี่วิ่งทุกวันนะ
อืมวิ่ง
วิ่งแบบ
วิ่งเร็วไหม
7 day พี่วิ่งแบบ5 วัน
วิ่งเร็วไหม
ไม่เร็ว แต่ว่าการวิ่งเร็วกว่า
ไม่เร็ว
เร็ว พี่น่าจะวิ่ง pace
ก็วันนี้โอเคครับไม่ค่อยเร็ว
พี่น่าจะวิ่ง pace 5เอ้ยการน่าจะวิ่ง pace 5พี่วิ่ง pace 7
อืม โอเค
เตี้ยเป็นมีเดียเหมือนเดิมแหละ <laughs> เป็นนักกีฬาไม่ได้พี่